โคทาวเวอร์
อ๋อ โทรหาใหม่ งูแดงเถือก หัวหมูก็ ช่างโหดว่ะ เห็นไหม แย่ว่ะ โอ้โห โอ้โหหัวหมู เชี่ย อยู่ใกล้นะ
มามาละได้ปะนี่ ไม่รู้ว่ามาแล้วอ่ะ
กลับมา ตามมา
อยู่ไหนอะ
แบบต่อรักพี่มาก
อยู่สายกลาง
เพื่อจะเชื่อ
พี่ โอ้เลย
รักพี่มากนะ เอ้า ฮะเอ้าแล้วทำไมหน้าต่างหน้าต่างกั้นอะไรอ่ะงง
โอ้โห
What
เหนื่อย
อ๋อมันข้ามตามมาเหรอวะ ไม่ได้ดูหลับตาเล่น อืมจะไปโดดหน้าต่าง
ตาหวานเอาต่อ
พี่ตอนมันอยู่ในวอล์กมันไม่หลอดไม่ขึ้นเลย
น่าจะขึ้นน่าจะขึ้น
อยู่กับพี่นะ
เดี๋ยวตอนที่พี่จะดึงผม
สวนไม่ทัน
มาไวจัง หน้าต่อมาแล้วพี่
เดี๋ยวกูล่างกลาง
อืม
อยู่กับกูอะ ไม่หลอกเหรอ ที่ปั่นนะมันยัดไม้
ตรงหน้าต่างหน้าต่าง
ตรงเครื่องอยู่ปะบอกให้คนดิ เอาตอนเจ็บเหรอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ทางนู้นมี
สวย
ตั้ง
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เดนล็อกอ่ะ
ไม่ได้วะ ที่ปั่นเว้ยมันไถไม้ยัดเข้ามายับเลยนะ
ได้ได้
อืม
น่าจะได้อยู่แหละ นิ่มอยู่
ไม่เสร็จแน่เลยว่ะ เครื่องพี่
สวย
ไม่มาพี่
อ่าเราต่อนะเราต่อตอนนั้นไม่มีไม้บ้านฟ้าเล่นไปแล้วนะ
ตัวเดียวตัวเดียว
โอเคได้ได้ได้
ต้องไปซ้ายสุดอ่ะ
มาปะไปสายกลาง
ยอนมาช่วยกู ได้ใช่ออกเฟสมาตียัดเข้ามาเลยนะ หนูพาไปเล่นบนบ้านขวาบนอะ วิ่งขวาบนเลยยอนวิ่งขวาบนยาวๆยังไงก็มาตรงเนี้ย
มาพี่
กลับมากลับมาได้ปะกลับไปไปไปวิ่ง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 ไป เออไป
ตามนะพี่
เออเออเออมาให้มันมาให้มันมา
เครื่องผมเด่นล็อก
ไม่เอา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 นิ่มแล้วนิ่มไปแล้วไอ้เตย่าไปช่วยเตย่าไปช่วยเตย่าไปช่วย
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
นิ่มไปแล้วนิ่มไปแล้ว โอ้ยมีแทงหลังด้วยเล่นไหนอะ
ซ้ายบน
โอเค
กลับปะ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
ไม่ไม่ไม่พี่
พี่ชายาลืมเปิดไหม ผมปั่นผมปั่นตรงซ้ายล่าง
จะโดดข้ามยัด
โอ้พูดอยู่คนเดียวตั้งนาน
ไม่ไม่ไม่ได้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  ส่องไม่ได้
เครื่องพี่ยอนอยู่ไหน
ไล่หยอดมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามให้อยู่กับพี่อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ
โอเคโอเค
เออ
อยู่กับพี่นะ
อยู่ตรงที่พี่เอกอยู่เลยตรงนั้นมันเรียกว่าอะไร
กูพับ
พี่
ขายบน
ไอ้เหี้ยแม่งพัด ส่องไม่ถึงเฉย
ปั่นมันเล็ก
กูไม่ให้ไป
ปั่นไปแล้ว มันล็อก
เกี่ยวกับเกลือ อาทิ้ง
ตรงนี้เหลือไม้
ทิ้งจ้า
จริงๆก็พี่
ไถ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 ให้หมดเรียบร้อย
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
นิ่ม
เป็นอะไรอ่ะ
อยู่กันก่อนก็ได้เครื่องมันเดดล็อกอะ
เด็ดล็อกมาเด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 ตรงบูนอ่ะกูอยู่บูนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ใส่ยัดไม้
อยู่ผมอยู่ผม
เล่นไหนวะซ้ายบนเหรอ
เล่นซ้ายใช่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 
เล่น
เครื่องไหนเดดล็อกอะ
นั่นแหละวิ่งวิ่งไปไอ้ข้างหน้านอตอเลย
ไม่ได้
เฮ้ยมันชี้อะไรอ่ะ
มันมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
ปิง
มา
อ๋อเจอ
มาพี่เอก
เตย่าอ่าเห็น
เจอ
ปล่อย
ผมไปปิดเครื่องให้นะ
เออ
อยู่ไหนไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยมันมันแหลก มันแหลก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 
มันปิงมันปิงดูเลยปิงมันขึ้นปิงมันขึ้น
ไปแล้วไปแล้วตอแข็ง
มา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 
ตอแข็งแข็งขึ้น
แข็งเอ้าไม่ติดอ่ะเฮ้ย
แล้วมันไปไหนอ่ะ โอเคไม่สุดกลับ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 สองคนฮิวอ่ะพี่
แข็งอะ ไปไป
ไม่ใช่
ประตู
ไปไป
วะไม่ใช่เราใช่ไหม
บ้านเล็กประตูหนึ่งแล้วก็ประตูบูน
อืม
ไปไหนไม่รู้ไปไหนไม่รู้ไปฮิวไปคนฮิวไปคนฮิวไปคนฮิวไปแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
พี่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 
ไหนวะ
ไม่มีไม้อ่ะตรงนี้
ไอ้แต่ย่าเปิดได้
แม่ทิพย์มี
อยู่ไหนวะประตู บ้านใหญ่อะ
มาแล้ว อุ้มเลยว่ะแต่มันเบียดนะต้องเป๊ะๆหน่อย
สวยพี่
เฮ้ยฮะ
โอ้
ไม่เป็นไรเอาเลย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 
พี่
เป๊ะเลยนะเว้ย ไปแล้วจ้า
ประตูอยู่ไหนอะ
ไปไหนแล้วเนาะเฮ้ยมีไม้ตรงนี้
ติดอดีนี่ว่า
บ้านใหญ่ขวาบน
ผมเล่น
เห็นได้เห็นปะ
เห็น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 
ออร่า
โดดมา สวยตาสวย
บอกให้ได้อยู่ไหนอะ
มันกันหน้าต่าง
ข้ามก่อนบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
โหไม่ทันว่ะ
ไปแล้วด้วย
กำลังวิ่งมาอยู่อะ
ไล่พี่เหรอไม่ได้ไล่ผมไม่
ลมนะเนี่ย มาต่อรับให้หน่อย
กลับมา
ทำที่อะไรสองเฟสอยู่แล้ว
ไปไปกูมีโฮปกูบล็อกมึงได้อะมึงมึงไม่ต้องโยกมึงหารูเข้าอย่างเดียวพอ
โอเคพี่
มันวิ่งแซงกูไม่ได้หรอกเออ แค่นั้นแหละมันวิ่งแซงกูไม่ได้หรอก
บอกก่อนนะด้วย
เออแค่นั้นแหละ ออกซ้ายดิยอนต้องออกซ้าย
อะไรอะอะไรอะโดนเบียดโดนเบียด
ไปเลยเออ
เอาบ้านไป
เออเข้าบ้านไปแค่นั้นแหละเออแค่นั้นแหละ
ประตูให้ผมก่อน
เออ แอคอาร์ต ต้องแอคอาร์ตหน่อย
กลับมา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 กู phase กู phase สองกู phase สอง
เออฮิวกันฮิวกัน
มามามา
ไปฮิวเลยไปฮิวเลยเบสมึงต้องรีบฮิวนะ
โดดมา
ขึ้นไปมันออก phase ไล่ตีพวกมึง หัวหมู
เฮ้ยอย่าดีอย่าดี อย่าบู
บูนออกบูนพี่บูน
อย่าบูอย่าบู
มามามากูบล็อกให้ก่อนกูบล็อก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 ก่อน
กูไม่ให้ข้ามไงแค่นั้นกูไม่เฮ้ยเอ้าเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปดิ
พี่
กูบล็อกก่อน
ไปดิ อ้าวไม่มีใครมาช่วยเลยคราวนี้
บอกอะไรวะพี่
อ๋อ
อ่ะเอาไอ้เหี้ย
มีโฟโล่ผมสะดุ้งหมด
ผมจะไม่ให้มันข้ามมา
ลงไปได้ไหม
ไอ้
บอกให้นะ มันขึ้นมายังไงอะตอนลงอะ
ไอ้ยอน
ลงแล้ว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 ลง
ลงได้อยู่
ได้
แล้ว
ตอนมารับเอ้ย
ได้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 ไอ้น้องตองมานี่ฮิว
พี่
ได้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 
ไม่มีเซฟเบสอะพี่มันจะรอสิบสิบวิ
ไอยอนเออ
อ่าไป
เออให้มันรอไปดิ
ผม
ฮิวก่อน
โหลพี่ไม่ได้
ทันปะ
ไม่ทันว่ะ ทันดู
ไม่ยาก
ไม่มีอ้าวเรียบร้อย
ไอเหี้ย
เอาไอ้เหี้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อนผมดึงได้
ไปเลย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 ปล่อยกูได้ปล่อยกูได้ไปเลย
ดักดักดักทืบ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 
ประตูประตู
ไปบ้านเล็กละเฮ้ยไม่มาเอาผม
โมมา
ค่อยๆโดดได้ปะค่อยๆโดดได้ปะ
โดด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 
ไม่ได้
สวยสวยสวย
เฮ้ยสวยพี่
เรียบร้อยทะลึ่งหน้าไอสัตว์บังโกห้าบาท
สวยพี่ เฮ้ย มาเร็วนะต่อ
ได้ได้ได้
สวยจ้ะ
แม่งติดตูด
ไม้โคตรน้อยเลยเฮียต่อให้จะโคทาวเฮียนี่จะให้ rework เฮียก็แล้วแต่
กูว่าละไอ้เหี้ยไอ้ตัวปิงจริงๆด้วยไอ้สัตว์
ตัวปิง ตัวปริง